ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน สำหรับหัวข้อในวันนี้เราจะมาพูดถึง สวดมนต์อย่างไรให้เงินทองไหลมาเทมา ในบทสวดที่ครูบาอาจารย์ท่านเมตตาสั่งสอนโปรดคนนั้น เป็นมนตราศักดิ์สิทธิ์บางคนสวดแค่เวลาสั้นๆก็เห็นผล บางคนสวดนานถึงจะเห็นผล แต่เคล็ดลับนั้นอยู่ที่ต้องควบคู่ไปกับเลิกกรรมชั่วแบบทันที ต้องสร้างบุญใหม่ ปฏิบัติธรรมไปด้วย เรียกว่าต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองจริงๆ ไม่ใช่แค่สวดอย่างเดียวไม่ทำงานทำการอะไรเลย ที่สำคัญมากๆก็คือในเวลาที่สวดนั้นห้ามเอาจิตไปคิดพะวงถึงแต่เรื่องเงินแบบให้ได้มาเร็วให้ถูกหวยให้มีลาภใหญ่หรือความโลภอะไรก็ตามเพราะกรรมทางใจไม่ดีเหล่านี้จะไปหน่วงกรรมดีและสิ่งที่ควรได้ ถ้าจิตไปคิดถึงขอให้พยายามดึงกลับมาขอให้ใจเย็นๆถึงแม้ใจเราจะรุ่มร้อนแค่ไหน เรื่องเงินทองที่เป็นปัญหาอยู่ก็ตามขอเวลานี้ให้เป็นเรื่องของการสวดมนต์พระคาถาศักดิ์สิทธิ์อย่างเดียว ขอให้พยายามฝึกปล่อยใจให้สบายๆคิดว่าเป็นการสวดเพื่อโมทนาพระคุณความดีของครูบาอาจารย์ท่านเช่นในบทคาถาเรียกทรัพย์ของหลวงพ่อปานบทพระคาถาเงินล้านหรือคาถาพระปัจเจกพุทธเจ้าของหลวงพ่อฤาษีลิงดำก็ต้องสวดเพื่อโมทนาพระคุณความดีของครูบาอาจารย์หรือบางคนนั้นสวดไปด้วยคิดว่าสวดเพื่อให้เจ้ากรรมนายเวรเขาเป็นสุขพ้นทุกข์จึงมีกำลังใจสวดในทุกวันก็แล้วแต่หาอุบายกันไป เคล็ดสำคัญอีกข้อหนึ่งก็คือต้องพยายามใส่บาตรทุกวันเพื่อให้บุญที่ทำไม่ลดถอยลงจะได้ส่งผลได้เร็วถ้าไม่มีเวลาใช้วิธีข้างต้นที่ทำที่บ้านพอมีเงินมากพอก็ไปถวายพระสงฆ์หยอดตู้สักครั้งและทุกครั้งที่สร้างบุญไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ ที่มาจากการให้ทานศีลภาวนาต้องอุทิศบุญน้อมถวายให้กับพระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันต์พระมหาโพธิสัตว์พระโพธิสัตว์ทุกพระองค์ตลอดจนครูบาอาจารย์ท่านเจ้าของคาถาทุกครั้ง ห้ามกินเหล้าเล่นการพนัน ต้องรักษาสัจจะยิ่งชีวิต พูดแล้วต้องทำได้ ถ้าทำไม่ได้อย่าไปรับปากคนอื่น ศีลทั้งสามข้อนี้เป็นข้อห้ามอย่างเด็ดขาด ใครทำได้บอกได้คำเดียวว่าพบกับความรวยแน่นอน ซึ่งเมื่อท่านสวดทุกคาถาครบถ้วนตามที่ท่านนับถือแล้ว ก็ถือว่าวันนี้เราได้เป็นผู้มีศีลและสวดมนต์เสร็จแล้ว ต่อจากนั้นให้ทำสมาธิอีกระยะหนึ่ง สำหรับคนที่ไม่เคยนั่งสมาธิ แนะนำว่าให้นั่งในท่าสบายๆ อย่าไปเกร็ง เอามือซ้ายทับมือขวา ขาขวาทับขาซ้าย หรือนั่งในท่าที่ตัวเองรู้สึกสบายๆ หลับตา สูดลมหายใจเข้า ให้ภาวนาว่าพุทธ หายใจออกว่าโธ ปล่อยใจให้สบาย นึกถึงพระพุทธรูป หรือพระอริยสงฆ์ที่เราเคารพก็ได้ นั่งสักประมาณ ห้าถึงสิบ นาที หรือมากกว่านั้นให้ใจสงบ อย่าไปบังคับลมหายใจ ปล่อยไปเรื่อยๆ เหมือนเราหายใจปกติ หากมีอาการวูบวาบหรือเกิดนิมิตเห็นอะไร ไม่ต้องตกใจ ให้หายใจลึกๆ สองถึงสาม ครั้ง นิมิตต่างๆก็จะหายไป ถ้ารู้สึกเจ็บหรือปวดเมื่อยตรงไหน ให้เอาใจไปจับตรงที่รู้สึกเจ็บหรือปวด สักระยะหนึ่งก็จะคลายความปวด เมื่อทำสมาธิจนรู้สึกว่าจิตนิ่งดีแล้ว ในช่วงสุดท้ายขอให้พิจารณาเรื่องการเกิด แก่ เจ็บ ตาย อันเป็นเรื่องอนิจจัง อันเป็นเรื่องธรรมดาของโลก พิจารณาถึงร่างกายของเรานั้น มาจากดิน น้ำ ลม ไฟ อากาศธาตุ เมื่อถึงเวลาก็ต้องสูญสลาย กลับคืนไปไม่มีเหลือ พิจารณาเรื่องปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิต ที่กำลังก่อให้เกิดทุกข์ มองค้นหาถึงสาเหตุที่แท้จริง และการที่จะแก้ไขได้ หลายคนพิจารณาจนค้นพบความสุขที่แท้จริงของชีวิต ปัญญาก็จะเกิดขึ้นเอง ไม่ได้มาจากการเรียนรู้จากภายนอก บางคนมองทะลุถึงเรื่องของทรัพย์สมบัติภายนอก เป็นเรื่องของวัตถุที่ต้องมีเกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ไม่มีอะไรจีรังยั่งยืน ใจก็เป็นสุข ได้ถอดถอนจากกิเลส ลดความอยากได้อยากมีออกไปในชีวิตได้ ในการพิจารณานี้ถือว่าเป็นการเจริญวิปัสสนา ซึ่งเป็นมหาบุญกุศล และมีประโยชน์มากในชีวิตของคนเราทุกคน ดังที่ครูบาอาจารย์ท่านสอนไว้เสมอว่าการทำสมาธิถ้าไม่เจริญวิปัสสนาต่อนั้นเหมือนกับการที่เราต้มน้ำร้อนเสร็จแล้วเอาน้ำร้อนเททิ้งไปเสียไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเลยเหมือนเราปลูกข้าวจนออกมาเป็นรวงเต็มนาแต่ไม่ได้เอาไปกินหรือใช้ประโยชน์อะไรเลยดังนั้นในทุกครั้งที่สวดมนต์เสร็จควรทำสมาธิและวิปัสสนาควบคู่กันไป ท่านจะได้บุญมากขึ้นหลายเท่าตัว แต่สำหรับคนที่มีวิบากกรรมไม่ดีมาขวางไว้ทำให้สวดมนต์ไม่ได้หรือจำบทสวดมนต์แม้แต่สั้นๆก็ไม่ได้หรือว่าเจออุปสรรคกรรมขวางไว้ไม่ให้สวดมนต์ได้ ทางแก้ไขคือหมั่นสร้างบุญอธิษฐานขอให้อานิสงส์แห่งบุญช่วยให้สวดมนต์ได้และต้องอุทิศบุญนั้นให้เจ้ากรรมนายเวรที่มาขวางทางบุญนี้เสีย ทำบ่อยๆจนเจ้ากรรมนายเวรเขาพอใจเขาก็จะหลีกทางให้เราสวดมนต์สร้างบุญกุศลได้ มีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งมีผู้หญิงคนหนึ่งสวดมนต์ไม่ได้เพราะลิ้นมันคับปากอย่าว่าแต่สวดมนต์เลยแม้แต่จะพูดก็ยังไม่ได้ เหตุที่เป็นเช่นนั้นเพราะเคยไปปรักปรำพระภิกษุสงฆ์ว่าเสพสังวาสกับสีกาทั้งๆที่ท่านไม่ได้ทำจนทำให้ท่านต้องมนทินปฏิบัติธรรมต่อไม่ได้ และด้วยกรรมนี้ที่ไปขวางทางปฏิบัติธรรมและดูหมิ่นผู้มีคุณธรรมทำให้ผลแห่งกรรมนั้นมาส่งผลให้ลิ้นที่เคยโกหกพกลมมีขนาดใหญ่คับปากจนพูดไม่ได้และลุกลามกลายเป็นมะเร็ง จนได้เมตตาจากครูบาอาจารย์ท่านหนึ่งที่เป็นผู้ทรงคุณธรรมและมีเมตตายิ่งบอกวิธีคลายวิบากกรรมให้ ลิ้นที่แข็งนั้นก็อ่อนลงจนสวดมนต์ได้จนถึงทุกวันนี้ สำหรับท่านใดที่ไม่รู้ว่าตัวเองได้รับวิบากกรรมจากกรรมใดเมื่อไหร่แน่แต่ส่งผลให้มาขัดขวางในการสวดมนต์ขอให้สร้างบุญกุศลเป็นของตนเองและอุทิศบุญไปให้เจ้ากรรมนายเวรแบบเจาะจงว่า โดยเฉพาะเจ้ากรรมนายเวรที่มาขัดขวางการสวดมนต์ขอให้ท่านมารับบุญกุศลนี้เมื่อท่านมารับแล้วพอใจในบุญกุศลนี้ขอให้ท่านถอนตัวจากการขัดขวางการสวดมนต์ด้วยเทอญ ให้มันทำบ่อยๆแล้วท่านจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเรื่องนี้พิสูจน์มาแล้วแต่ท่านจะเชื่อหรือไม่เชื่อนั้นขอให้เป็นสิทธิ์ของท่านบุญของท่านเอง และสุดท้ายนี้ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ ขอขอบพระคุณและขออนุโมทนาสาธุกับผู้ที่ได้จัดทำเรียบเรียงเนื้อหาข้อมูลดีๆแบบนี้ เพื่อเป็นธรรมทานให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกัน สำหรับวันนี้ทีมงานมัจฉาเสียงธรรม ขอขอบพระคุณค่ะ